หลังจากที่เรานะคะถักความยาวเสื้อได้ตามที่ต้องการแล้วหรือว่าตามจำนวนด้ายที่เรามีเนาะต่อไปก็จะเป็นวิธี ชายเสื้อนะคะสำหรับในแบบก็ชายเสื้อไม่ได้ใส่ลายอะไรนะคะก็เก็บชายด้วย ลาย F นะคะหรือว่าพอหนึ่งคอสองแถวค่ะ โดยที่แถวสุดท้ายตัวลาย ในส่วนของลายโปร่งก็จะเป็น สะพอหนึ่งคอสามหลักตรงนี้นะคะส่วนของลายทึบก็จะเป็น จบที่เจ็ดหลัก นะคะแล้วหลังจากนั้นการก็ใส่ พอหนึ่งคอสองแถวนะคะหรือว่าท่านสามารถใส่ลายอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าการใส่ไปแค่นี้นะคะ ก็เรียบๆดีไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะเก็บหรือว่าใครจะใส่ไปสามแถวก็ได้นะ ในแบบใส่แค่สองแถวนะคะก็สำหรับชายเสื้อนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราถัก ชายเสื้อเสร็จแล้วเราไม่ต้องตัดไหมนะคะถักต่อต่อไปก็จะเป็นสาบเสื้อนะคะตรงนี้ค่ะนะคะการถักหลังจากแถวตรงนี้จบแล้ว นะคะตรงนี้เราใส่โซ่ไปไปหนึ่งหรือสองก็ได้แล้วก็ลงช่อง ค่ะด้วยครึ่งพอหนึ่งคอนะคะลงตรงนี้ ในนี้การใส่โซ่ไปหนึ่งแล้วลงตรงหลักพอหนึ่งคอสอง สองครั้งนะคะถ้าเป็นหลักพอหนึ่งคอเราลงสองครั้งแบบนี้
ถ้าเป็นหลัก
นะคะ อืมตรงนี้วิธีลงหลักในแบบนะคะ ถ้าเป็นหลักช่วงจังหวะตรงนี้ที่เป็นหลักพอหนึ่งคอการจะใส่ไปสองค่ะพันหัวเข็มตรงนี้ หนึ่งครั้ง นะคะพันหัวเข็ม ลงที่ห่วงเดิมแล้วก็ปลด จะได้สองหลักแบบนี้ค่ะพอเรามาเจอตรงที่เราเป็นควักธรรมดาลายไส้มะตูมตรงนี้เราก็ลงตามหลักได้เลยนะคะลงช่องตรงนี้ หนึ่งค่ะแล้วตรงนี้ นะคะตรงริม นะคะ วิธีลง ค่ะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเจอหลักพอหนึ่งคอตรงนี้เราก็ลงสอง ค่ะ ลงสองนะคะ แล้วเราถักไปจนถึงริมอีกข้าง เราก็มาดูว่าจังหวะ ที่เราเจอเป็นช่วงไหนเนาะ ถ้าเป็นช่วงช่วงนี้เราก็ลงตามหลักได้เลยนะคะ ก็ถักแบบนี้นะคะ นะคะ ให้ดู ภาพ นะคะ นะคะ อันนี้เราถักไปจนถึงริมอีกข้างเลยนะคะ จนถึงตรงนี้เลย พอเราเริ่มตั้งแต่ชายเนาะ มาตรงนี้ลงสองหลัก เราก็จะเหลือตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเริ่มตรงนี้ หนึ่ง แล้วก็ สองค่ะ ก็จะจบนะคะ สำหรับสาบเสื้อ ในส่วนของแถวที่หนึ่งนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ของแถวที่หนึ่งค่ะ สรุปเราถักนะคะ รังดุมด้านขวาของแถวที่หนึ่งค่ะ โดยที่เราถักชายเสื้อพอหนึ่งคอมาสองแถว เราไม่ต้องตัดไหมนะคะ ก็ถักต่อได้เลยนะคะ ริมตรงนี้เราก็ถักในแบบก็ตามที่ แถวที่หนึ่งนะคะ เป็นครึ่งพอหนึ่งคอ โดยที่ลาย ช่องโปร่ง F พอหนึ่งคอเนี่ย เราจะลงสองหลักนะคะ ลงช่องละสองหลักค่ะ อันนี้คือภาพรวม สำหรับแถวที่หนึ่งนะคะ ค่ะ โดยที่ด้านริมนะคะ ตรงนี้ด้านริมแถวที่หนึ่งเขาจะจบแค่หลักแค่นี้ นะคะ หลักแค่นี้ ตรงริมดูแล้วเขาระดับเขาจะต่ำกว่าเส้นเส้นคอค่ะ ก็เลยเพิ่มตรงนี้ให้เขาเสมอกันนะคะ ลงอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ หาลงตรงช่องโซ่ ตรงนี้ดีกว่านะคะ ลงไปอีกหลักหนึ่งเพื่อที่ให้ริมเขา เอ่อ เสมอ ตอนเก็บขอบเขาจะได้เสมอกันนะคะ ประมาณนี้จบสำหรับแถวที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่สองกันนะคะ มาดูแถวที่สองค่ะ พลิกกลับ แถวที่สองเราจะเป็นแถวที่ใส่รังดุมนะคะ มาดูกันเนาะ เพราะว่าด้านนี้เป็นด้านด้านขวาค่ะ ก็ตรงริมตรงนี้มาแบบนี้นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องโซ่ค่ะ ตวัดหัวเข็ม แล้วก็เกี่ยวไหมจากด้านหลัง ให้มาอยู่แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นหลักริมนะคะ หนึ่งหลักค่ะ เป็นหนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม ลงช่องโซ่ตรงนี้เป็นหลักแรกนะคะ นี่หลักที่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สอง ค่ะ ในแบบการจะชอบใส่กระดุมตรงตรงนี้ให้เขาติดติดกันไม่ต้องห่างมากนะคะ การใส่แค่สองหลักแล้วก็กระดุมโซ่สองนะคะ ทำรังดุมโดยโซ่สอง ค่ะ เราถักจำนวนโซ่เท่าไหร่เราก็ข้ามหลักตามจำนวนโซ่ที่ถักนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ หนึ่ง สอง โซ่สองข้ามหนึ่ง สอง ลงหลักถัดไป แล้วก็ ลงหลักตรงนี้นะคะ เราจะได้รังดุมมา สอง เอ่อ หนึ่งจุดนะคะ แบบนี้ความห่างของกระดุมนับหลักนี้ไปถักไปอีก สิบสี่ หลักนะคะ ความห่างแล้วแต่เราชอบนะคะ ในแบบ เอ่อ ลงไป สิบสี่ หลักค่ะ ถักได้ สิบสี่ หลักหลังจากรังดุมเราถักไป สิบสี่ หลักนะคะ ความห่างของแต่ละกระดุม แล้วเราก็ใส่โซ่ไปสองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ข้าม สอง หนึ่ง สอง ลงหลักถัดไป แล้วก็ทำซ้ำนับไปอีก สิบสี่ นะคะ ซ้ำสลับแบบนี้นะคะ สิบสี่ หลักรังดุม สิบสี่ หลักรังดุมจนถึงริม เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนถักริมนะคะ ค่ะ เราจะได้รังดุมจุดที่สองค่ะ อันนี้จุดที่หนึ่ง แถวที่สองนะคะ จนถึงชายเสื้อ รังดุมจุดสุดท้าย จำนวนหลักถ้าไม่ไม่ได้เท่ากับ สิบสี่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้ตามจำนวน หลักที่เราถักเลยนะคะ ในหลัก ในแบบตรงนี้รังดุมแล้วนับไปอีก จำนวนหลักเหลือแค่ สิบเอ็ด หลักค่ะนะคะหลักสุดท้ายไม่เป็นไรค่ะ จะเท่ากันหรือว่าน้อยกว่าก็ได้นะคะ ได้แบบนี้ แต่ว่าตัวความห่างในระหว่าง แถวนี้ขึ้นไปอ่ะควรจะเป็น สิบสี่ นะคะ เขาจะได้สวยเนาะ อันนี้ นี้ สิบสี่ รังดุมจุดที่สอง แล้วก็ สิบสี่ รังดุมจุดที่สามนะคะ ทั้งหมดในแบบ จะได้ รังดุม สิบ จุดนะคะ นะคะ อันนี้คือสำหรับ แถวที่สองค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของ คอเสื้อนะคะ จบสำหรับแถวที่สองนะคะ แถวที่สามถ้าริมจากชายเสื้อนะคะ เราจะใส่โซ่ไปหนึ่งค่ะ นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มลงที่ช่องโซ่เดิมตรงนี้ นะคะ ก็จะเป็นหลักที่หนึ่ง แล้วก็ลง หลักที่สองค่ะ ลงตามหลักได้เลยด้วยครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ เดี๋ยวถักพอถึงตรงจุดรังดุม นะคะ พอถึงรังดุมเราก็จะใส่ ไปสองหลักนะคะ ลงตรงนี้ เราถักโซ่ไปเท่าไหร่เราก็ลงหลักตามจำนวนโซ่ที่ถักนะคะ ในแบบสองหลักก็ลงสองแบบนี้ แล้วก็เราก็ลงตามหลักหลักของตรงนี้นะคะ หลักนี้ ค่ะ ค่ะ ลงไป แล้วก็ลงของหลักนี้ นะคะ เราก็ถักแบบนี้ไปจนครบ ทั้งแถวเลยค่ะ นะคะ ที่เราปิดรังดุม ค่ะ แถวที่สามนะคะ เป็นการปิดตรงรังดุมตรงนี้นะคะ ก็จบแล้ว อันนี้ตั้งแต่ชายเสื้อค่ะ นะคะ อันนี้ไล่ดูแถวที่สาม เราก็ลงตามหลักได้ปกติเพียงแต่ตรง ช่องรังดุมเราลงช่องละสองหลักนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือในส่วนของ แถวที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุด โดยจุดริมตรงนี้กันก็ใส่หลักตรงเป็นครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ ตอนจบ แถวที่สาม ว่าใครไม่อยากให้สาบเสื้อเล็กเราใส่แค่สามหลักก็ได้นะคะ เดี๋ยวในแบบจะใส่อีกหนึ่งแถวคือแถวที่สี่เป็นแถวสุดท้ายค่ะ แถวที่สี่นะคะ เป็นแถวสุดท้าย คุณจะสามารถใส่เป็นลายครึ่งพอหนึ่งคอ หรือว่าลายควักธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ในแบบจะใส่ด้วยควักธรรมดานะคะ เป็นการเก็บริมไปในตัวเนาะ ตรงนี้นะคะ การก็จะดึงไหมมาแบบนี้ แล้วก็ลงที่ช่องโซ่ แรกตรงนี้ ไปหนึ่งหลักค่ะ แล้วก็หลักที่สองก็ลงด้วย ควักธรรมดานะคะ แถวนี้แถวสุดท้ายเป็นควักธรรมดาค่ะ นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นการเก็บริม ไปในตัว ค่ะ ถักไปจนครบทั้งแถวเลย นะคะ ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ รังดุมนะคะ สาบเสื้อหรือว่ารังดุมด้านขวาเสร็จแล้วนะคะ จบที่แถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่จะอยู่ในส่วนของด้านผิดค่ะ นะคะ แต่ถ้าใครอยากให้จบด้วยแถว ที่อยู่ในส่วนของด้านถูกก็ต้องใส่ห้าแถวนะคะ นะคะ อันนี้จบแล้วสำหรับสาบเสื้อด้านขวาพร้อมรังดุมนะคะ ในส่วนของด้านซ้ายเราก็ถักไปห้าแถวเหมือนกัน เพียงแต่จำนวนหลักก็ต้องเท่ากัน เพียงแต่ไม่ต้องใส่รังดุมนะคะ ส่วนด้านซ้ายจะง่ายกว่าด้านขวานะคะ ค่ะ ในส่วนของสาบเสื้อนะคะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้าง ซ้ายและขวาค่ะ โดยที่ด้านขวาตัวมาร์คสีขาว เราจะใส่รังดุมในแบบถักไปทั้งหมดสี่แถวนะคะ โดยที่เราใส่รังดุมในแถวที่สองค่ะ แล้วก็แถวที่สี่จะเป็นควักธรรมดา แถวหนึ่งถึงสามจะเป็นลายครึ่งพอหนึ่งคอค่ะ อันนี้ด้านขวา ในส่วนของด้านซ้ายเราจะถัก ไม่ต้องมีรังดุมนะคะ เราก็ถักไปทั้งหมดสี่แถว โดยที่แถวหนึ่งถึงแถวที่สามเราครึ่งพอหนึ่งคอ แล้วก็แถวที่สี่จบด้วยควักธรรมดานะคะ อันนี้คือสำหรับในส่วนของสาบเสื้อนะคะ จำนวนความห่างของกระดุมในแบบ สิบสี่ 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 หลักนะคะ ลองเราสามารถปรับได้นะคะ ไม่ต้องเหมือนในแบบก็ได้นะคะ อันนี้คือ ในส่วนของรังดุม สาบเสื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาถักคอเสื้อ หรือว่าเส้นรอบคอนะคะ ก็ถัก พอดีได้เหลือไม่เยอะนะคะก็เลยจะถักแค่เก็บขอบคอเสื้อ นะคะไม่กี่แถวนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บ คอเสื้อกันนะคะ ค่ะเราแถวที่หนึ่งก็จะเป็นถักด้วยควักธรรมดาเราเริ่มจากริมนี้เลยนะคะริมสาบ สาบคอสาบเสื้อที่เราถักนะคะในแบบการเปลี่ยนในวิดีโอนำเสนอสี่แถวนะคะแต่การถักเป็นห้าแถวนะคะการเพิ่มเป็นห้าแถวเนาะก็ถัก เริ่มจากริมนะคะลงหลักตรงนี้ต่อไหมมาแล้ว ลงตรงนี้เลย หลักแรกตรงนี้เป็นควักธรรมดานะคะหนึ่งเราก็ลงตามจำนวนแถวเลยนะคะแถวที่สอง ค่ะแล้วก็สาม แถวที่สาม สาม แล้วก็สี่ เราถักจำนวนแถวเท่าไหร่เราก็ลงหลักให้ได้เท่านั้นนะคะแล้วก็ห้าค่ะ ได้ห้า หาหลัก ค่ะเราลงตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามจำนวนแถวของสาบเสื้อที่เราถักแล้วก็ริมตรงนี้นะคะห้า หก ค่ะ ค่ะเราก็ดูหลักของเราเลยนะคะ เจ็ดค่ะ ห้า หก เจ็ดทีนี้เราก็จะมาเจอห่วงนะคะห่วงที่เราตอนที่เราขึ้น เส้นรอบคอการจะลงสลับตรงนี้นะคะลง ห่วงแรกหนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ พอห่วงถัดไปห่วงที่สองการจะลงแค่สองนะคะ สามอันนี้สามอันนี้เป็นหนึ่ง สองค่ะเป็นเป็นการลดหลักนะคะเก็บคอไปในตัวนะคะเพราะฉะนั้นห่วงต่อไปก็จะเป็นสามค่ะ ก็จะสลับสามแล้วก็สองนะคะหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม แล้วก็สลับตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง ค่ะแล้วก็หลักถัดไปก็จะเป็นสาม นะคะถักแบบนี้จนครบ รอบเลยนะคะ สามแบบค่ะเส้นรอบคอนะแถวที่หนึ่งเราลงไป ด้วยควักธรรมดานะคะตั้งแต่สับเสื้อฝั่งนี้ ถักทั้งรอบนะคะตัวห่วงเราก็จะสลับ ลงห่วงละสาม สอง สาม สองนะคะเพื่อเป็นการลดหลักนะคะจะเห็นตรงนี้สามตรงนี้สองตรงนี้สามนะคะสลับกันแบบนี้จนถึงริมอีกข้าง นะคะตรงนี้นะคะตัวริมสุดท้ายตัวเริ่มต้นสามตัวนี้ เอ่อจบด้วยสามนะคะถ้าเขาห่วงลงตัวนะคะแบบนี้นะคะ ตัวตรงนี้ก็ลงห้าแล้วก็บวกตรงนี้อีกสองเป็นเจ็ดหลักนะคะอันนี้สำหรับแถวแรกนะคะเส้นรอบคอค่ะที่สองนะคะก็ยังเป็นควักธรรมดาแต่แถวที่สองจะการจะเริ่มลดหลัก อีกครั้งหนึ่งนะคะคอเขาจะได้เล็กลงนะคะห้าหลักแรกไม่ลดนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ค่ะถักไปให้ได้ห้าหลักแบบนี้ นะคะแล้วก็การก็หลักที่หก รวบหลักที่เจ็ด รวบค่ะ รวบหกกับเจ็ดเข้าด้วยกันจะได้แบบนี้แล้วก็มานับใหม่ นับเป็น แล้วก็ถักไปอีกห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอได้ห้าแล้วก็รวบหลักถัดไปหลักที่หนึ่ง เกี่ยวหลักต่อไปให้ได้แบบนี้แล้วก็รวบนะคะ ก็จะสลับห้า หลักแล้วก็รวบห้าหลักแล้วก็รวบนะคะ ก็ถักไปแบบนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะแถวที่สองนะคะถักจบแถวโดยที่ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเราก็รวบนะคะถ้าหลักไม่ลงตัวเราก็สามารถลดลดหลั่นจำนวนหลักได้นะคะ นะคะตรงนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับแถวที่สองหรือว่าใครจะไม่ถักถ้าคอใครที่ไม่กว้างมากไม่ต้องทำแถวที่สองเหมือนในแบบก็ได้นะคะแต่พอดีในแบบต้องการให้คอเขาเล็กลง กว่าเดิมนะคะต่อไปมาดูแถวที่สามกันค่ะจะใส่คอแถวที่สามนะคะด้วยครึ่งพอหนึ่งคอค่ะนะคะตวัดเข็มมาแบบนี้เลย หลักที่หนึ่ง ค่ะ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็พันหัวเข็มหลักต่อไปได้เลย ลงหลักที่สอง แล้วก็สาว นะคะแต่ว่าตอนเราจบแถวเราก็ต้องมาเกี่ยวห่วงตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวการทำใหม่เนาะ ให้แถวที่หนึ่งนะคะให้ดึงไหมมายาวๆแบบนี้ แล้วก็ตวัด หัวเข็มแล้วก็เป็นอันนี้จะเป็นหลักแรกนะคะพอตอนจบแถวต่อไปแถวต่อไปเราก็เกี่ยวหลักตรงนี้ด้วยนะคะห่วงเกี่ยวห่วงตรงนี้ด้วยนะคะริมเขาถึงจะได้สวยถึงจะสวยนะคะ อันนี้หลักที่สองพันหัวเข็ม แล้วก็เกี่ยวเป็นครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ก็เป็นลายง่ายๆเลยค่ะถักครึ่งพอหนึ่งคอ ไป แบบนี้นะคะ ไม่มีลดมีเพิ่มนะคะ ถักแบบนี้ไปจน ได้ความหนาหรือว่าความสูงของคอที่เราต้องการนะคะสำหรับในแบบถัก ไม่กี่แถวค่ะ เพราะว่าได้เหลือนิดเดียวนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันทีเดียวตอนที่ถัก ความยาวความสูงของคอเสื้อได้ตามที่ต้องการนะคะ แบบนี้ นะคะ ในส่วนของคอเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นคอเสื้อลายแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ลายอะไรเลย เป็นครึ่งพอหนึ่งคอ จำนวนแถวเราสามารถถักได้ตามความสูงของคอเสื้อที่เราต้องการนะคะ ในแบบถักแค่ห้าแถวค่ะ จำนวนแถวจะเท่ากับสาบเสื้อเลยค่ะนะคะ เหมือนกับสาบเสื้อเลยนะคะ ประมาณห้าแถวเนาะนะคะ ในส่วนของคอเสร็จเรียบร้อยค่ะ ส่วนกระดุมในแบบไม่ได้ติดกระดุมนะคะ พอดีกระดุมยังหาแบบได้ไม่ถูกใจ แต่ว่าทำรังดุมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาใส่ที่หลังนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดเลย อันนี้ในส่วนของแขนเสื้อค่ะ นะคะ อันนี้แขนเสื้อค่ะ นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามติดชมนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ